สวัสดีครับบ่าวเต้ยลูกอีสานต่างถิ่นนะครับมื้อนี้บ่าวเต้ยสิพามาเบิ่งงานของบ่าวเต้ยเฮ็ดนะครับ อยู่โรงเพาะชำดอกไม้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องสารเคมีเนาะก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลภาคการเกษตรก็ต้องเสี่ยงกับสารเคมีหลายอย่างนะครับ เพราะว่าประเทศอิสราเอลก็คืออันดับต้นๆเลยนะครับ ต้นๆเลยคือที่ว่าใช้ไอ้สารเคมีในภาคการเกษตรหลายที่สุดเป็นอันอันดับต้นๆเลยนะครับ แม่นครับก็คือเราก็ต้องป้องกันมีวิธีป้องกันของเราเนาะบ่ว่าสิเป็นสวนผักสวนบักแตงสวนมะเขือเทศสวนทุกอย่างนะครับ สวนส้มสวนหยังก็ตามนะครับ ในแทบที่ทุกอย่างนะครับ งานเกษตรในอิสราเอลต้องมีสารเคมี ใช้สารเคมีทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นยาพ่นแมลงยากันแมงยากันเชื้อราหยังทุกอย่างนะครับ รวมทั้งยาฮอร์โมนหยังทุกอย่างที่เป็นเคมีนะครับ เขาก็ต้องใช้กันนะครับ แต่ละหม้องแต่ละพื้นที่อาจสิคนไทยเราอาจสิบ่ได้เฮ็ดนะครับ แต่สำหรับหม้องบ่าวเต้ยก็คนไทยได้ฉีดพ่นนะครับก็ก็มีชุดป้องกันนะครับหม้องบ่าวเต้ยอยู่ก็ก็ต้องใส่นะครับ ถ้าบ่ใส่เพิ่นก็บ่ให้ฉีดนะครับ อย่างเช่นหน้ากากชุดคลุมหยังนะครับ ต้องหนึ่งละต้องปกคลุมให้มิดชิดนะครับ มีเสื้อผ้ามีเอ้ยมีชุดคลุมนะครับ ปกคลุมมีถุงมือมีหน้ากากนะครับ แม้แต่ขั้นตอนการเติมยาหยังทุกอย่างนะครับ หรือว่าก่อนฉีดพ่นหลังฉีดพ่นนะครับเราต้องป้องกันเอาเอง แม้แต่การเติมยาก็ต้องก็ต้องใส่ชุดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ พวกสารเคมี เกี่ยวกับร่างกายเราเอ้ยร่างกายเราโดนๆไปมันอาจจะได้รับผลกระทบนะครับเราก็ดีกว่าที่มันมันรับแบบเต็มร้อยนะครับ บางหม้องเนาะพี่น้องคนไทยเราอาจสิบ่บ่ได้ใส่บ่ได้ป้องกันอิหยังคิดว่ามันบ่เป็นหยังนะครับก็อยากให้ป้องกันนะครับ เพราะว่าสารเคมีมันก็มันก็รุนแรงอยู่แล้วนะครับ บางคนมาก็แพ้นะครับ คือจั่งอ้ายอยู่นี่ก็เคยแพ้สารเคมีนะครับบ่เคยฉีดยาแล้วก็มาฉีดอยู่นี่ก็หน้าบวมตาบวมขึ้นนะครับ แพ้สารเนาะก็อยากให้พี่น้องคนไทยเรารักษาสุขภาพนะครับ ที่ลงให้เบิ่งก็คือ เป็นห่วงนะครับ บางหม้องนายจ้างอาจอาจสิบ่ได้สนใจเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องที่ว่าชุดป้องกันหน้ากงหน้ากากอาจสิบ่มีให้เรานะครับ แต่เราก็เราเราต้องถามนะครับ พยายามต้องถามเพิ่น พยายามถามว่า เออ ผมขอชุดป้องกันได้ไหมครับ ขอหน้ากากได้ไหมครับหยังประมาณนี้นะครับ คือคืออยู่หม้องบ่าวเต้ยนี่เพิ่นสิจัดให้เลยนะครับ เพิ่นคันมีคิวฉีดยาหรือว่ามื้อฉีดยานี่เพิ่นสิเพิ่นสิหาหาชุดหายาเตรียมไว้ให้นะครับถุงมือพร้อมเบิดนะครับ ขาดเหลือหยังก็ให้บอกเพิ่นนะครับ บางหม้องอาจสิบ่มีเนาะ อาจสินายจ้างอาจสิบ่ให้ก็อันนี้ก็ต้องหาวิธีป้องกันเอาล่ะครับ ถ้าบ่มีก็หาซื้อหรือว่าต้องบังคับนายจ้างหรือว่าให้ บอกนายจ้างนะครับหาให้ดีที่สุดนะครับ อยากให้ป้องกันนะครับ เพราะว่าสารเคมีเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ อิสราเอลใช้สารเคมีนี่สุดยอดนะครับที่หนึ่งนะผมว่า พอนานๆไปร่างกายเราอาจจะเสียหายได้นะครับ จากสารเคมีที่เราฉีดพ่นนะครับ ถึงแม้เราเราสิบ่ได้ฉีดโดยตรงแต่เราก็ต้องสัมผัสนะครับ เราก็ต้องสัมผัสสัมผัสสิ่งของที่เราเราฉีดแล้วนะครับภาคการเกษตรเนาะ จับหน่วยจับผลจับผักจับอันนี้ทุกอย่างนะครับ มันก็อันตรายเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเต้ยก็สิมาเว้าให้ฟังส่ำนี้แหละครับ ในเรื่องการป้องกันสารเคมีเนาะประเทศอิสราเอลเนาะสำหรับคนที่สิมาใหม่ก็ให้เตรียมมาก็ดีนะครับ มีติดตัวมานะครับ เสื้อป้องกันจักชุดจักใดนะครับหน้ากากจักสองชุดนะครับ ป้องกันไว้เผื่อนายจ้างบ่มีให้เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเต้ยก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ